สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อเลยนะคะที่ชาวราศีตุลธาตุลมค่ะดินน้ำลมไฟค่ะ soulmate นะคะ มาแนะนำกันก่อนค่ะ soulmate มาตามหากันค่ะเดือนพฤศจิกายน 2564 นะคะ ราศีตุลธาตุลม soulmate ค่ะ นับ ไปที่ โยกหน้าและโยกหลังนะคะโยกหน้าก็คือวัยต้นค่ะ18ถึง36 ปีนะคะอายุนะคะ สัจจะก็คือเพื่อนใกล้ชิดสนิทเหมือนญาติการเดินทางการค้าขายการขีดเขียนจดหมายการสื่อสาร ญาติมิตรพี่น้อง การเดินทางไกลๆค่ะ โยกหลังก็คือลาภะนะคะลาภลอยฟุกลุกลาภที่ได้มา ก็คือลาภนะคะไม่ว่าจะเป็นลาภที่ดีหรือ ลาภที่ไม่ดีนะคะวัย ปลายก็อายุ36ถึง60นะคะ โยกหลังค่ะ หรือลาภนะโลภมากก็ลาภหาย ประมาณนั้นนะเริ่มกันเลยนะคะสำหรับแรกนี่ก็คือสถานการณ์เดือนพฤศจิกายน 2564 ค่ะ มาดูภาพรวมดูก่อนค่ะ ราศีตุลธาตุลมนะคะใช้เวลาอาจจะประมาณ5นาทีนะคะ กับการวางไพ่นะคะมีสติอยู่กับปัจจุบันนะคะอย่าล่องลอยไปอยู่กับสายลมอดีตนะคะหรืออนาคต ก็จะ ตามติด นะอาจจะได้ ฟังเรื่องราวใจความสำคัญนะคะมาฟังในแบบฉบับ ของ ยุ้ยนะคะโหรา Yui Payakorn ค่ะ สำหรับต่อมาก็คือ สัชชะ วัยต้นนะคะ 18 ถึง 36 ปีค่ะ มาวางแผนชีวิตกันค่ะ สำหรับต่อมาก็คือ วัยปลายนะคะ 36 ถึง 60 ปีค่ะ ลาภะ คำแนะนำนะคะ 5 นาทีไหม คลิป หนึ่งก็ได้ประมาณ 15 นาทีนะคะ ก็เหลือเล่าเรื่องราว 10 นาทีค่ะ ถ้าตัดชึบไปเลยก็เป็นการที่มือถือความจำ สั้นนะคะ คำแนะนำนะคะ ให้ชาลีแองเจิลให้คำแนะนำค่ะ กับเพื่อนๆสองวัยค่ะ สถานการณ์นะคะของเพื่อนๆชาวราศีตุลธาตุลมนะคะ เดือนพฤศจิกายน soulmate นะคะ สองวัยค่ะ เป็นคนเฉลียวฉลาดมากเลยค่ะ ปรับตัวเปลี่ยนแปลงเข้ากับทุกสถานการณ์ก็รอดปลอดภัยนะคะ กับสถานการณ์ เศรษฐกิจนะคะกับสิ่งแวดล้อม เป็นนักเดินทางค่ะเฉลียวฉลาดพูดจาแคล่วคล่องว่องไว นะคะ Temperance นี่ก็คือในเรื่องของการเดินทางสุภะนะคะรุ่งเรืองนะคำพูดดาวพุธสุภะนะก็แคล่วคล่อง ว่องไวเป็นนักเดินทางก็ได้ดีกับงานออนไลน์ด้วยค่ะริเริ่มสร้างสรรค์นี่ก็ได้ ร่วมงานกับคู่ค้าทั้งใกล้และไกลชาวต่างถิ่นแดนไกลคนอีกถิ่นที่หนึ่ง สุภะก็คือได้รับ ความอุปถัมภ์ตนเองก็ มีความอ่อนโยนนะเป็นผู้ดูแล ข้าวปลาอาหารอ่อนโยนเป็นผู้มีประสบการณ์ชีวิตนะคะ ก็จะได้ เริ่มต้นในสิ่งที่รักและใส่ใจนะได้ทำงานที่รักด้วยนะคะงานนี้ก็ทำมายาวนานสู้จนหยดสุดท้ายเลยนะคะมีพลังในการงานร่วมกันกับบุตรหลานบริวารและคนรัก นะเป็นคนที่น่ารักนะคะสุภะ ก็ไปอยู่ในเรือนการเงินก็ได้การเงินจากต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลชีพจรลงเท้างานออนไลน์ดีค่ะมีประสบการณ์ชีวิตได้ลาภลาภผล จากสติปัญญาประสบการณ์เป็นผู้เชี่ยวชาญในงานค่ะเป็นคน รอดปลอดภัยนะคะถ้าว่าคนเข้มแข็งที่จะรอดปลอดภัยกับสถานการณ์ปัจจุบันและแวดล้อม ก็ไม่ใช่ทั้งหมดนะคือคนที่ ปรับตัว เข้ากับสถานการณ์ก็จะรอดปลอดภัยนะคะการเงิน ได้ จากประสบการณ์การงานเป็นผู้ ถ่ายทอดวิชาการค่ะเป็นครูบาอาจารย์ที่ดีเลยค่ะการเงินก็ได้จากงานเก่านะงานบรรพบุรุษสืบทอดต่อมาคู่นี้ก็ได้พบคู่ที่รูปหล่อรูปสวยนะเป็นคนที่มีเสน่ห์นะมีเสน่ห์มหานิยม นะ มีความผูกพันกันนะคะ ก็มีเกณฑ์ได้พบคู่รักเป็นคนอ่อนวัยกว่าน่ารักนะคะเป็นคนมีเกณฑ์เป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกล เป็นคู่เนื้อนาบุญกันนะคะ มาร่วมการงาน ก็ได้พบคู่ก็เป็นคู่ที่ บุญสัมพันธ์กันนะคะศีลเสมอมาเจอกันค่ะน่ารัก สดใสร่วมกันในการงานนะบุญสัมพันธ์กันค่ะคู่จากอดีตชาติและมาร่วมด้วยช่วยกันอีกในปัจจุบันชาตินะคะ สุภะรุ่งเรืองกรรมะการงานอาชีพลาภะลาผลที่ได้แล้วก็วินาศก็ได้ร่วมกันทำงาน เกี่ยวข้องกับงานบุญงานกุศลนะคะคู่คนไกลค่ะ ปิดทองหลังพระงานออนไลน์ก็ดีค่ะได้การเงิน จากสิ่งเก่านะคะทำความดีแล้วได้ดีนะคะ ออกพรรษาปีนี้ก็คือวันนี้นะคะ ยิ่งหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนายิ่งได้นะยิ่งให้ยิ่งได้ร่วมกันกับคนรักคู่ครองชอบหมั่นเพียรถือศีลสวดมนต์ร่วมกันค่ะ ชวนกันเข้าวัดฟังธรรมเชื่อในผลของการลงมือทำทำอะไรไว้ก็ได้อย่างนั้นนะ ปลูกทุเรียนจะได้มะม่วงได้อย่างไรเนาะทำดีแล้วย่อมได้ดีค่ะ เชื่อในกฎแห่งกรรมค่ะ คนไหนล่ะ วัย18ถึง36นะคะเก่งในการงานนะคะชาวราศีตุล ไม่ต้องเป็นลูกน้องของใครเลย เป็นหัวหน้างานเก่งในการงาน มีลางสังหรณ์ญาณสัมผัสที่เชี่ยวชาญนะก็ การที่มีความสามารถ ในการงานนะก็ได้การเงินนะชาติเชื้อตระกูลดีเผ่าพันธุ์ดีนะคะก็ได้การเงินนะกระดุมพระจากประสบการณ์นะความรู้ ความสามารถนะคะ งานนี้ก็สู้จนหยดสุดท้ายค่ะมีพลังในการงาน ทำเหนียวแน่นกับงานเก่านี้ถ้าคิดจะ หางานนี้ กับงานเก่านี้ได้การเงินมา มีพลังนะคะในวิชาความรู้ความสามารถ เป็นหัวหน้างานรับผิดชอบในการงานที่ดีค่ะมีพลังในการหาการเงินรายได้จากฐานะ แล้วก็ความเป็นอยู่ด้วยมีวิชาความรู้นะคะ และมีพลังในการที่จะทำงานเก่าต่อไป นะ ขยันหาเงินก็ได้เงินนะเป็นคนที่ขยันนะขยันค่ะขยันหาเงิน ก็จะได้เงินนะก็ มีความคิดที่จะลงทุนในเรื่องการเงินการเงินก็จะนำไปต่อยอด ตนเองนั่นแหละนะที่จะนำไปต่อยอด กับเพื่อนที่สนิทกับการค้าขายกับคนรัก คู่รักนี่ก็ได้คู่จากทางไกลนะคะ The World ตัวแทนของพันธุครอบครัวเสาในเรือนเสานะตัวแทนของดาวเสาร์ ก็ได้ ครอบครัวใหญ่ทำงานใหญ่นะงานนี้ก็ใช้สติปัญญาสมองมีเกณฑ์ได้เดินทาง ใช้ชีวิตศึกษาเรียนรู้ไปต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นต่างประเทศนะนำความรู้ วิชาการที่ได้ไปศึกษานั้นนำมาต่อยอดก็ ทำให้ ชีวิตก็ได้พบคู่เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะความอุดมสมบูรณ์มาเยือนพอใจในสิ่งที่ได้แล้วค่ะได้มาจากความขยันนะคะเป็นคนเก่งค่ะได้คู่ก็เป็นคนไกลก็ได้พบรักที่ถูกใจกับคนที่ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งขยายผลงานออกไปใครเห็นคู่นี้แล้วก็น่าอิจฉานะ เป็นคู่ที่ คู่ควรกันมากนะได้คู่ที่มาร่วม ลงทุนนะ work from home นี่ดีมากเลยค่ะ พันธุครอบครัวใหญ่นะคะ ก็ ไปพบรักที่ถูกใจเป็นคนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะคะ การได้พบคู่นี้ก็ทำให้เกิดความมั่นคงทางด้านของอสังหาริมทรัพย์นะคะ work from home อาหารการกินอุดมสมบูรณ์ค่ะพอใจในสิ่งที่มี ยินดีในสิ่งที่ได้นะได้มาจากอะไรนะทำดีเทวดาคุ้มครองค่ะ วัย 36 ถึง 60 ปีนะราชินีพระจันทร์การงานอาชีพก็เป็นแพทย์หมอเป็นพยาบาลนะทำงานเกี่ยวข้องกับงานที่ดูแลเอาใจใส่อ่อนโยนได้รับสืบทอดมานะเป็นคนที่มีบุญเก่านะคะกรรมการงานอาชีพนี้ทำแล้วก็ปิดทองหลังพระก็ได้พบคู่ก็ได้พบกิ๊กคลิกที่ถูกใจนะ เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งนะได้คู่จากคนไกลนะคะมาเจอกันก็มีความสุขโชคดีที่สุดเลยอยู่กันจนแก่จนเฒ่าเลยค่ะลงทุน ลงตัวเลยค่ะสมดุลกับชีวิตงานเก่าที่ยืดเยื้อมายาวนานก็ลงตัวได้รับชัยชนะฉลองความสำเร็จร่วมกับคนรักคนรักนี่ก็เป็นคนที่ จากอีกถิ่นที่หนึ่งนะมีประสบการณ์ชีวิตนะมีเกณฑ์เป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะเป็นคนที่มีประสบการณ์ในเรื่องของการหาการเงินรายได้ ได้พบคู่คนนี้แหละมามีสิ่งแลกเปลี่ยนให้แก่กันนะตนเองก็ เก่งในการงานนะเป็นแพทย์เป็นผู้เยียวยารักษาผู้คนเป็นที่ปรึกษาที่ดีนะร่วมกันก็ได้ สมรสนะรักจริงหวังแต่งนะคะก็ได้พบกับคู่เป็นคนอีกถิ่นที่หนึ่งเป็นเศรษฐีค่ะกระดุมพระ ก็มาทับตัวนะ มาทับลัคนาได้การเงินจากคู่นะคะ คู่นี้ก็เป็นคนที่อยู่อีกถิ่นที่หนึ่งร่วมกันทำงานร่วมกันนะคะงานนี้ก็ทำเกี่ยวข้องกับงานที่ผู้คนส่วนใหญ่ก็ทำกันนะไปทำสิ่งเดียวกันกับอีกคนนะ คนนั้นที่เขามา หมั่นไส้นะ อิจฉาริษยานะใครเห็นคู่นี้แล้วก็ น่าอิจฉานะคะเพราะว่าเขาลงตัวกับชีวิตเป็นคู่ที่มาลงทุนร่วมการงานร่วมกันนะ ก็วัยปลายนี้ก็งานนี้ก็ ไม่ได้ขัดแย้งกับใครนะ คู่รักคนรักร่วมกันทำการงานแต่มันไม่มีเหตุบังเอิญนะ บุญกันสัมพันธ์กับคนรักนะคู่รักที่น่ารัก มีครอบครัว ก็ พบกับคนเก่าคนแก่ที่ผูกพันกันแต่ก็เป็นเรื่องธรรมดานะ คนศีลเสมอถึงจะได้มาผูกพันเป็นครอบครัวเดียวกัน อันนี้ ศีลไม่เสมอไม่ได้มาเจอกันนะไปเจอคนนิสัยไม่ดีนะ มาคอยหมั่นไส้ก็ ห่างไกลออกไปนะไม่ต้องไปขยายผลกับเขาอันนี้เขาขยายผลไปเรื่อยเลย เขาไม่อะไรล่ะเขา เป็นคนที่คิดไม่ดีนะคิดซะว่าเขาคิดไม่ดีนะเราก็ไม่ต้องไปยุ่งนะ ในหมู่ของคนดีนะก็มีคน ไม่ประสงค์ดี นะมาเย้าแย่ หยอกล้อเล่นเห็นเรื่องธรรมดานะก็ ไม่ไปสนใจนะมุ่งไปที่การงานนะการงานนี้ รุ่งเรืองมั่นคงนะการเงินก็ดีลงตัวได้รับชัยชนะ สมดุลลงตัวทั้งในเรื่องของการเงินคู่และก็ความรักนะคะ คำแนะนำนะคะให้ชาลีแองเจิลแนะนำ protection นะมันเพียรถือศีลสวดมนต์ภาวนานะ ก็มี เหมือนลูกโป่งใสๆสดสวยคอยคุ้มครองป้องกันภัย protection ให้ พ้นภัยจากคนแปลกหน้าแปลกถิ่นแปลกปลอมนะไปสถานที่ห่างไกลก็ มีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองป้องกันภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัยนะคะเพราะเป็นคนที่ ไปไหนไกลๆก็ปลอดภัยมีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะ แคล้วคลาดค่ะ protection นะมีเทวดาและสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครองนะคะ power มีพละกำลังในการที่จะทำการงานนะร่วมกันกับคนรักนะคะ ทั้ง จิตใจ กายที่เข้มแข็งร่วมกันทำงานกับคนรักนะคะ ดูแลคนรักและตนเองนะป้องกันภัยให้แคล้วคลาดปลอดภัยแล้วก็ดูแลญาติมิตรด้วยให้แคล้วคลาดปลอดภัยด้วยพละกำลังที่มีค่ะ เป็นผู้ให้นะคะ เป็นแพทย์เป็นหมอเป็นพยาบาล เป็นผู้ให้ยิ่งให้ยิ่งได้ค่ะ Humility เข้าใจเพื่อนมนุษย์นะคะ เข้าใจใครไม่เท่าเข้าใจเรานะ เข้าใจตนเองนะก็เข้าใจเพื่อนมนุษย์ อันนี้ เข้าใจเขาในสิ่งที่เขาขยายผลออกไป ความคิด นะทำร้ายตัวเขาเองนะไม่เกี่ยวกับเราเราก็ทำได้ก็ เป็นเพียงเพื่อน ร่วมโลกที่ได้มาเจอกันนะคะ ยินดีกับ ชาวราศีตุลนะคะ ออกพรรษาปีนี้นะคะ ได้ ค้นพบ การ ให้นะคะ ให้อะไร ให้อภัยทานกับเพื่อน มนุษย์ร่วมโลกใบเดียวกันนะคะคนที่เข้มแข็งเท่านั้นถึงจะให้อภัยคนที่ ไม่มีนะ